สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอส กันตพงศ์พูดแทนใจปมเหตุที่หนองบัวลำภูคนบันเทิงเห็นด้วยแห่ปรบมือรัว นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำเอาหลายคนสะเทือนใจหดหู่ใจอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำภูล่าสุด 11 ตุลาคม 65 นักแสดงหนุ่มเอส กันตพงศ์ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการทำข่าวในเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งใหญ่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูว่าอีกบทเรียนที่เราควรถอดจากเหตุการณ์นี้คือการทำข่าวโดยภาพต่างๆหรือวิธีการเข้าไปสัมภาษณ์บางภาพไม่จำเป็นอย่างเช่นกรณีการสัมภาษณ์ไม่ต้องถามครอบครัวของผู้เสียชีวิตว่ารู้สึกยังไงซึ่งคำถามนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วในสังคมปัจจุบันรวมถึงภาพเด็กที่เป็นผู้เยาว์ที่น้องรอดจากเหตุการณ์นี้ไม่ต้องถ่ายภาพและเบลอแล้วเพราะว่าภาพนี้ไม่ได้เหมือนข่าว 40-50 ปีที่แล้วที่ออนข่าวแล้วหายไปแต่ข่าวและภาพปัจจุบันนี้จะอยู่ตลอดไปหรือถ้าครอบครัวของผู้เสียชีวิตบังเอิญค้นหาและเจอข่าวถึงแม้จะเบลอหน้าแล้วก็ตามแต่มันเป็นการยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเขาอีกทั้งส่วนตัวรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราจะพูดคุยกันให้ชัดเจนและบังคับใช้กรอบแนวทางที่มีอยู่ในประเด็นนี้อย่างจริงจังขณะที่เหล่าคนบันเทิงอาทิปูปรายาเบนซ์ปุณยาพรเกี่ยวก้อยขวัญกวินได้เห็นคลิปวิดีโอที่เอสพูดถึงเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภูต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปปรบมือกันใหญ่รวมถึงบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและเห็นด้วยกับเอสเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ